วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดยทีมงานเติมเกมถูก รับเติมเงินถูกกว่าเติมเอง โดยทีมงานที่มีประสบการณ์มามากกว่า ห้า ปี ไว้ใจได้เรื่องความปลอดภัย ใครสนใจสามารถติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ
みんな、レッドを避ける。レッドはただ、みんなの尻尾、触ってみたかっただけ。プロヴァンス、テキサス。彼女たち、レッドの好きな匂い、する。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นรีวิวตัวของ Projekt Red เทพสตันนะครับ คือฉายานี้ก็บอกอยู่แล้ว ในมุมมองของผมเนี่ยมองว่า Projekt Red เป็นตัวที่ stun ได้ดีเป็นอันดับหนึ่งของเกมเลยนะ คือ stun เป็นหมู่ได้ stun ได้นานนะครับ แล้วก็ stun ได้บ่อยด้วยนะ เลยเป็นเทพด้านการ stun ไปเลย ไม่รู้ว่า stun โหดไปหรือเปล่านะ พวกเผ่าวูโป้ก็คือหมาป่าตัวอื่นอย่างเท็กซัสโพเวนและแปลเนี่ยก็เลยกลัวเลสนะครับ ทั้งที่ความจริงเลสแค่จะเล่นห่างแค่นั้นเองนะ <laughs> เดี๋ยวคนต้องมาดูเนื้อเรื่องนะว่าทำไมเลสถึงถูกกลัวโดยเผ่าหมาป่าตัวอื่นนะ แต่สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัวเลสกันก่อนนะครับ เริ่มจากในส่วนของสกิลฐานตอน อี ศูนย์ ก็คือเมื่ออยู่ใน Command Center จะลดพลังงานที่ใช้ของทุกคนในห้องลง ศูนย์จุดห้า หน่วยต่อชั่วโมง แล้วก็เมื่อขึ้น อี สอง เมื่อใส่ในห้อง Reception จะเร่งอัตราการได้รับคูเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิลฐานก็กลางๆนะ ไม่ได้ถึงกับดีมาก และโจมตีก็คือ หนึ่ง ช่องด้านหน้า ตัวของเทรดก็คือสามารถลงใหม่ได้ไว ก็คือตัวละครทั่วไปเนี่ย จะมี cooldown ในการลงใหม่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ วิ แต่สำหรับสายนี้ Projekt Red กับ Gravel เนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด วินะครับ แล้วก็ถ้าได้ Potential ซ้ำตัวที่สามเนี่ย ก็จะลดอีก สอง วิเหลือ สิบหก วินะ แล้วก็ข้อแนะนำเทคนิคที่ผมอยากจะเพิ่มเติมนะสำหรับพวกสายตีใกล้โดยเฉพาะสายที่ลงใหม่ได้ไวเนี่ย ก็คือเราสามารถเอาไว้ใช้ผลักศัตรูได้นะครับ โดยเฉพาะพวกบอสที่เดินช้าๆ เวลาที่ศัตรูเดินจนถึงประมาณเกือบๆกลางช่องนะครับ เราสามารถวางตัวตีใกล้ตัวอะไรก็ได้ เพื่อทำการผลักศัตรูเนี่ยให้ขยับไปอยู่ที่ขอบของช่อง ซึ่งพวกตัวลงใหม่ได้ไวเนี่ย ถ้าเอาไปใช้แบบนี้คือสามารถถ่วงเวลาของบอสได้ดีมากนะ ยิ่งถ้ามีตัว slow บอสอีกนี่คือถ่วงเวลาได้นานมากๆนะครับ ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่แนะนำให้เอาไปใช้กันนะ ช่วยได้เยอะจริงๆในบางด่าน ในส่วนของ talent ก็คือทำให้การโจมตีแต่ละครั้งของเลสจะทำ damage ขั้นต่ำได้เพิ่มขึ้นนะ คือปกติมันจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนสมมติพลังโจมตี หนึ่งร้อย ใช่ไหม ถ้าเจอศัตรูที่เกราะหนามากๆเกิน หนึ่งร้อย เนี่ย มันจะโจมตีเข้าแค่ ห้า หน่วยเท่านั้น damage แต่ของเลสเนี่ยมันสามารถเพิ่มได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบสาม หน่วยต่อการโจมตีแต่ละครั้ง คราวนี้ต้องมาดูในส่วนค่าพลังคู่ไปด้วยก็คือตัวของเลสเนี่ย พลังโจมตีถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้เยอะมาก อยู่ในช่วงประมาณพวก sniper สายยิงโดน แต่ว่ามีความเร็วในการโจมตีที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้น ดี พี เอส เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ ปัญหาคือถ้าเจอตัวเกราะหนาเนี่ยจะโจมตีได้เบานะครับ ก็มีในส่วนของ talent ที่มาช่วยระดับหนึ่งนะ ต่อให้เจอตัวเกราะหนาก็สามารถทำ damage ได้จากในส่วนของ talent แต่ตัวของเลสนี่คือเป็นตัวที่บางที่สุดนะครับในบรรดาสาย fast redeploy ทั้งหมด ซึ่งตอนนี้มี สอง ตัวนะ แต่ในอนาคตจะมีตัวที่สามก็คือ waifu มาด้วยนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ skill กัน skill หนึ่งก็คือจะทำงานอัตโนมัติเมื่อเราลงเลสนะครับ จะได้ buff เป็นเวลา สิบ วิ ก็คือ buff เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็มีโอกาสหลบ damage ทั้งกายภาพแล้วก็เวทเลย คือหลบได้หมดเลยนะครับ หลักๆแล้วก็คือเอามาใช้ในการฆ่าศัตรูแบบตัวเดียวนะ พวกตัวเวทตัวปืนใหญ่ทั้งหลายนะครับ แล้วก็สามารถเอามาใช้ล่อเป้าช่วยแทงได้ด้วยนะ เพราะว่ามันมีโอกาสหลบ แต่ว่าโอกาสมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ หวังพึ่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่สำหรับ skill นี้ ต่อด้วย skill สองก็คือเมื่อลงมานะครับ จะทำ damage แล้วก็ stun ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะเลย คือทุกตัวเลยนะ มี สิบยี่สิบ ตัวก็โดนหมด damage ก็ถือว่าพอประมาณ แต่ว่าจุดเด่นก็คือเรื่องของการ stun โดยเลเวลเจ็ดเนี่ยจะอยู่ที่ สอง วินะครับ แล้วก็เพิ่มเรื่อยๆ จนสูงสุดที่ สาม วิ skill นี่แหละที่เป็นจุดเด่น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลสของเรามี potential ทำให้ cooldown ในการลงเหลือ สิบหก วิเนี่ย หมายความว่าเราสามารถ stun ศัตรูได้ สาม วิในทุกๆ สิบหก วินะครับ ถือว่าบ่อยนะ แล้วก็ค่อนข้างนานเลย หลักๆแล้วเขาก็ใช้ skill นี้กัน แล้วก็เป็น skill ที่ผมแนะนำให้อัพขึ้น เอ็ม สาม นะ เพราะว่าใช้ดีมากๆ ไอการ stun เนี่ย ถ้าศัตรูโจมตีช้านะครับ ในจังหวะที่ศัตรูกำลังง้างอยู่เนี่ย เราก็สามารถวางตัวละครไปเพื่อ stun แล้วก็ทำให้ศัตรูเสียจังหวะการโจมตีหนึ่งรอบได้ แล้วก็ในวิดีโอที่ผมให้ดูตรงนี้คือเป็นโหมด ซี ซี ซึ่งเป็นโหมดที่ยากที่สุดในจีนนะครับ แล้วเขาก็ใช้ทีม ซี ซี เหมือนกัน ซี ซี ในที่นี้คือ Crowd Control ก็คือทีมที่มีทั้งการผลักการดึงการ slow stun ล็อกขานะครับ คือขัดจังหวะทุกอย่าง แล้วเขาก็ทำ combo จนศัตรูที่เป็นตัวตีใกล้เนี่ย ไม่สามารถเดินไปโจมตีตัวละครฝั่งเราได้นะ แล้วก็ทำให้พวกมันตายเพราะว่าโดนพื้นไฟเผานะครับ คือเป็น showcase ที่ดีมากๆเลยกับการใช้ทีม ซี ซี แล้วก็ตัวของเลสนะครับ ใครสนใจอยากดูคลิปเต็มเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ก็แนะนำให้ลองดูกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้สุดยอดมากๆ นับถือคนที่คิดทีมนี้เลย
家族？レッドに家族はない。最初から一人。ドクターは家族が欲しいのか？
สรุปนะครับ ตัวของเลสเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งนะ แล้วก็ได้ใช้แน่ๆในช่วงด่านท้ายๆนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวที่ผมแนะนำให้รีบปั้นสลับมือใหม่นะ เพราะว่า ตัวของสายฟ้า redeploy หรือสายลงใหม่ได้ไวเนี่ย มันค่อนข้างใช้ยากอยู่แล้ว โดยเฉพาะในช่วงแรกๆ มันไม่ค่อยมีด่านที่เหมาะกับการเอาไปใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากถ้าจะใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวของกาเวลที่เอามาเน้นล่อเป้าเน้น tank damage หรือไม่เราก็ใช้ตัวของเมลันท่าในการลอบฆ่าศัตรูแทนก็ได้ เพราะว่าตัวของเมลันท่าเนี่ยมีค่าพลังที่สูงมาก ในขณะที่ตัวของเลสเนี่ยต้องปั้นเลเวลค่อนข้างสูงนะ อย่างน้อยก็ อี หนึ่ง เลเวลท้ายๆนะครับ ถึงจะมีค่าพลังมากพอที่เอาไปใช้จริงได้นะ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปปั้นตัวละครสายอื่นที่ได้ใช้ทุกด่านก่อนนะครับ แล้วพอมีทีมหลักแน่นแล้วก็ค่อยมาปั้นตัวของเลสทีหลัง แต่สำหรับใครที่ปั้นไปแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่ายังไงก็ได้ใช้แน่นอนในด่านท้ายๆนะครับผม โอเค แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวตัวละคร Projekt Red นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ แล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ